เรื่องวางลงก็เป็นสุข ชายหนุ่มคนหนึ่งรู้สึกว่าชีวิตของตนนั้นน่าเบื่อ จึงได้ไปขอพบกับพระอาจารย์เซนเพื่อขอคำชี้แนะ ว่าทำอย่างไรเล่าตนจึงจะมีความสุข พระอาจารย์ไม่กล่าวว่าอะไร แต่ได้หยิบตะกร้าไผ่ใบหนึ่ง และได้นำชายหนุ่มมายังริมแม่น้ำเล็กๆ ลมเย็นโบกสะบัด พวกเขาเดินเลาะริมฝั่ง แล้วอยู่ๆพระอาจารย์ก็บอกกับชายหนุ่มไปว่า เจ้าเห็นก้อนหินที่อยู่ตามทางนั่นไหม นับจากนี้เมื่อเจ้าเดินก้าวหนึ่ง ก็จงหยิบมันขึ้นมาก้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่ลงไปในตะกร้า ข้างหลังของเจ้า ตกลงไหม ถึงแม้ชายหนุ่มจะไม่เข้าใจเจตนาของพระอาจารย์ แต่เมื่อเห็นก้อนหินรูปทรงประหลาด ที่เรียงรายอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ก็พยักหน้าด้วยความยินดี พลางเดินหยิบก้อนหินไปพลาง เขาก็รู้สึกเหนื่อยล้า ตะกร้าไผ่ที่สะพายหลังมา ก็หนักอึ้งเกินกว่า ที่จะทำให้จิตใจเบิกบานได้ แล้วในที่สุด เขาก็เดินไปจนสุดทาง พระอาจารย์ก็เอ่ยถามกับเขาว่า รู้สึกอย่างไรบ้าง เขาส่ายหน้าอย่างจนใจ ตะกร้าหนักขึ้นเรื่อยๆ แทบจะแบกไม่ไหวอยู่แล้ว พระอาจารย์กล่าวยิ้มๆว่า รู้ไหม เหตุใดจึงไม่เป็นสุข เพราะเจ้านั้นได้แบกสิ่งของเอาไว้มากเกินไป เมื่อพูดจบแล้ว พระอาจารย์ก็หยิบก้อนหินในตะกร้า ออกมาทีละก้อน พลางพูดว่า ก้อนนี้คืออำนาจ ก้อนนี้คือเงินทอง ก้อนนี้คือหญิงงาม ก้อนนี้คือความกลัดกลุ้ม และก้อนนี้คือความเหงา เมื่อก้อนหินเหล่านั้นถูกโยนทิ้งไปเรื่อยๆ ชายหนุ่มก็ได้ทำการสะพายตะกร้าอีกครั้ง ความรู้สึกเบาโล่งทำให้เขาได้สติขึ้นมาในฉับพลัน แค่วางลงก็เป็นสุขแล้ว ขอเพียงแค่ยอมวางลงเท่านั้น ความสุขก็จะล้นปลีอยู่ทุกวัน เราจงฝึกฝนการวางลงด้วยกันเถิด ปล่อยวางตำแหน่งหัวโขนที่ทำให้กลัดกลุ้ม ปล่อยวางการแพ้ชนะที่ชวนให้อ่อนล้า ปล่อยวางความสูญเสียครั้งหนึ่งที่ทำให้หัวใจปวดร้าว ปล่อยวางความสัมพันธ์ที่นำพาความทุกข์มาให้ ปล่อยวางความเจ็บปวดที่ค้างคาอยู่ในหัวใจ ปล่อยวางความทุกข์ ความเศร้า ความเหงา ความตรม ทำชีวิตให้กลับมาเรียบง่ายอีกครั้ง กลับมาสดใสอีกครั้ง วางลงก็เป็นสุขแล้ว ที่มาหนังสือ วางลงก็เป็นสุข โดยสุนทรกองทรัพย์